ยุทธการลบแผนที่ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ห้า ท่ามกลางสายฝนกระหน่ำหนักนั้นเวียดกงไม่สามารถตรวจสอบเสียงศัตรูณเป้าหมายได้แม้แต่ด้วยสายตาจึงตัดสินใจคลานคืบลุกใกล้เข้าไปอีกเพื่อความแน่ใจพลันสายฟ้าแลบช่วยส่องสว่างเพียงพริบตาเดียวก็รู้ว่าไม่มีแนวรุกสปีดความเร็วโผล่ทันทีรวดเดียวได้ระยะกว่าครึ่งค่อนเวียดกงยิ้มเครียดเหนือมุมปากทั้งๆที่อยากหัวเราะให้ดังลั่นแข่งกับสายฝนตะโกนประกาศเสียเลยว่าจะหางานก่อวินาศกรรมไหนๆง่ายเท่าครั้งนี้ไม่มีอีกแล้ว ประสบการณ์อันช่ำชองของแต่ละคนสามารถมองเห็นความสำเร็จลำไหลลอยห่างอยู่ข้างหน้าแค่มือเอื้อมพละกำลังทั้งร่างกายและจิตใจทุ่มเทกับภารกิจอย่างแน่วแน่สองเท้าเดินครึ่งเข่าหายเหนื่อยล้าเป็นปลิดทิ้งประสาททุกส่วนระลึกถึงคติพจน์แห่งอุดมการณ์ในการต่อสู้ของท่านโฮจิมินห์ที่ว่า จงทำลายศัตรูในแนวหลังเพื่อทำลายศัตรูในแนวหน้าเราเกิดความเข้าใจอย่างท่องแท้อยากเห็นนักว่าเมื่อศัตรูขาดการสนับสนุนจากเครื่องบินเหล่านี้ศัตรูเหล่านั้นจะมีสภาพเป็นอย่างไร เวียดกงจำนวนตามกำหนดแต่ละเป้าหมายเครื่องบินแต่ละลำเข้าแอบกายใต้ท้องเครื่องพร้อมแล้วกวาดสายตาเพ่งฝ่าความมืดมองหาตำแหน่งวางตัวของทีมงานอีกครั้งพร้อมกับล้วงมือหยิบอุปกรณ์ในถุงย่ามขึ้นมาด้วยความชำนาญทุกคนสามารถรู้ได้เพียงมือสัมผัสว่าชิ้นไหนคืออะไรอะไรใช้ก่อนอะไรใช้หลังแม้ไม่ต้องมอง ระเบิดชุดก่อวินาศกรรมแต่ละชิ้นล้วน Made in ยู เอส เอ ทั้งสิ้น ที เอ็น ที แท่งสี่เหลี่ยมขนาดหนึ่งปอนด์สองก้อนยึดติดกันกลายเป็นขนาดสองปอนด์ได้ตามประสงค์จุดวางใช้ตรงไหนก็ได้บนส่วนลำตัวของเครื่องขอแต่เพียงวางแล้วไม่หลุดหล่นลงมาเสียก่อนเท่านั้นเป็นใช้ได้เครื่องบินทุกลำถูกกำหนดให้วางสามจุดเท่ากันเพราะ ที เอ็น ที มีจำกัดแต่ละจุดร้อยพ่วงถึงกันด้วยสายฝักแคระเบิดซึ่งกระชับติดแน่นด้วยเทปซีลกันหลุดแต่ละจุดห่างกันสองเมตรตามความยาวใหญ่หรือแข็งแรงของเป้าหมายทั้งๆที่ตามหลักการสามารถพ่วงสายฝักแคระเบิดให้ยาวเป็นกิโลเมตรอย่างได้เวียดกงใช้เวลาไม่กี่นาทีภายใต้สายฝนแรงพายุกระหน่ำและฟ้าคะนองการวางระเบิด ที เอ็น ที ก็เรียบร้อยบางคนประกอบเชื้อประทุไฟฟ้าเข้าไปในตัว ที เอ็น ที แต่บางคนแปะยึดติดกับปลายของสายฝักแคระเบิดแทนการปฏิบัติทุกขั้นตอนตามแบบอเมริกันทุกประการต่างก็แต่อเมริกันไม่ประกอบเชื้อประทุไฟฟ้าขณะฝนตกเพราะไฟฟ้าสถิตขณะฟ้าและฟ้าผ่าอาจทำให้เชื้อประทุทำงานขึ้นมาเองได้แต่เวียดกงไม่สนใจไฟฟ้าธรรมชาติมุ่งมั่นอย่างเดียวว่าต้องประกอบระเบิดให้พร้อมใช้งานได้เท่านั้นเสร็จแล้วจัดการลากสายไฟยาวหนึ่งร้อยเมตรออกไปทางทิศถอนตัวโดยมีส่วนคุ้มกันประกบตามไปด้วย แผนการขั้นต่อไปก็คือการเตรียมการถอนตัวหลังเสร็จสิ้นภารกิจกำลังส่วนคุ้มกันออกไปก่อนทิ้งมือระเบิดไว้แต่เพียงลำพังยังไม่มีวี่แววใดๆว่าเวรมงบนป้อมสูงจะสำเนียกภัยแสงสว่างตามอาคารยังปกติเท่าที่เคยปรากฏเสียงเม็ดฝนสาดซัดลงบนพื้นเหล็กรังผึ้งรันเวย์ยังกึกก้องสะท้อนสะท้านไปทั่วสายน้ำขนาดย่อมๆไหลลงมาจากลาดเขาลงสู่พื้นแล้วหยุดกลายเป็นแอ่งขนาดใหญ่กลางสนามบินรอเวลาซึมซาบสู่ใต้พื้นผิวดินต่อไป เวียดกงชุดเตรียมช่องทางถอนตัวเข้าประกบเวนมงบนป้อมด้วย อาร์ พี จี ป้อมละสามลูกอย่างเท่าเทียมทั้งสี่ป้อมพร้อมกับส่วนหนึ่งเล็ดลอดเข้าหาแนวลวดหนามทั้งลวดหนามรั้วและลวดหนามหีบเพลงโดยไม่รีรออาศัยเสียงจากสายฝนช่วยกลบเกลื่อนการเคลื่อนไหวนานนับหลายสิบนาทีทุกอย่างจึงสำเร็จเวียดกงเข้าทางทิศหนึ่งแต่จำเป็นต้องกลับออกไปทางทิศหนึ่งทั้งนี้เพื่อผลทางการสลายตัวภายใต้ข้อจำกัดบางประการของภูมิประเทศซึ่งทุกอย่างได้มีการศึกษามาแล้วอย่างละเอียด หัวหน้ากลุ่มวินาศกรเวียดกงสอบถามความพร้อมของทั้งสองส่วนอีกครั้งกระทั่งแน่ใจจึงสั่งการ สายนักรบระเบิด ภาษาเวียดนามเหนือดังลั่นแปลออกมาได้ความว่าระเบิดเพราะต้องตะเบงแข่งกับสายฝนคนสั่งการไม่กลัวเวรมงบนป้อมได้ยินกล้าตะโกนดังถึงได้ยินก็ไม่มีความหมายใดๆเมื่อความตายชนิดนัดเดียวจับวางนั้นปลิดชีวิตมันเสียแล้วจึงย่ามใจและมั่นใจ ที เอ็น ที ทำงานขึ้นโดยที่ทั้งสามจุดบนลำตัวเครื่องแต่ละเครื่องส่องประกายไฟเจิดจ้าพร้อมกันจนเหมือนกับเกิดจากระเบิดก้อนเดียวกันด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวเริ่มต้นจากเฮลิคอปเตอร์ตามด้วย ซี สี่สิบเจ็ด และ ที ยี่สิบแปด ปอตเตอร์เครื่องบินตรวจการตามลำดับพริบตาเดียวเครื่องบินที่ลำโตเท่าบ้านก็ถึงกับทรุดชิ้นส่วนใหญ่น้อยปลิวว่อนไปกับสายฝนลมพายุช่วยหนุนเนื่องต่อจนไกลเท่าที่ควรจะไกลสิ่งตามมาในบัดดลคือพระเพลิงอันเกิดแต่น้ำมันในตัวเครื่องลูกไฟลุกโชติช่วงชัชวาลพุ่งเป็นสายยาวแหวกม่านเม็ดฝนราวกับดอกไม้ไฟแล้วหล่นลงพื้นบางลูกลุกต่อแต่บางลูกมอดดับสนิทบางส่วนยังติดตราตรึงอยู่กับซากเครื่องเดิมน้ำมันถูกน้ำฝนชะล้างช่วยเร่งให้ไฟโหมกระพือหนักขึ้นส่องสว่างจนมองเห็นทั่วทั้งสนามบิน กลุ่มควันลูกใหญ่สีดำทะมึนม้วนตัวเป็นดอกเห็ดก่อนถูกลมพัดหายไปกับสายฝน อีกด้านหนึ่งเวียดกงชุดเบิกทางเริ่มทำงานของตนบ้างโดยเวลาเพียงเสี้ยวของแมลงกระพือปีกหลังสิ้นเสียงระเบิดจากเฮลิคอปเตอร์ลูกแรกเวียดกงเล็งจ้องมานานตั้งแต่ก่อนหัวหน้าชุดสั่งยิงจึงถือโอกาสกดไกทันที อาร์ พี จี หัวปลีมรณะสามลูกต่อหนึ่งป้อมเป้าหมายทยอยกันพุ่งจากต่ำขึ้นสูงระยะสิบห้าเมตรแม่นเหมือนผีจับยัดเวนหมงเพิ่งตะลึงกับเสียงระเบิดเครื่องบินยังไม่ทันหุบปากที่อ้าค้างม่านตาถึงกับต้องเปิดโพรงแต่ยังไม่ทันจะได้ปิดพลันความตายก็มาถึงเสียแล้วแรงอัดระเบิดปริมาณมหาศาลส่งผลให้ทั้งคนทั้งไม้ฝาผนังไม้พื้นหลังคากระเด็นหลุดจากกันกระเทือนไปจนถึงเสาไม้หน้า ต้องมีอันล้มคลืนลงป้อมแรกระเบิดต่อด้วยป้อมสองป้อมสามป้อมสี่ครบถ้วนตามกำหนดแต่ละป้อมล้วนตกอยู่ในสภาพเดียวกันทั้งสิ้นเวนมงชะตาขาดหมดโอกาสแม้จะร้องสักแอะร่างกายแตกสลายเป็นชิ้นๆลอยละลิ้วปะปนไปกับเศษไม้หล่นลงพื้นมีน้ำเจิ่งนองแตกกระจาย เวียดกงวางใจในฝีมือและเชื่อมั่นในอำนาจของหัวจรวดต่อสู้รถถังอย่างเต็มที่ซัดลูกเดียวปล่อยทิ้งไม่มีการเหลียวไปดูผลอีกแม้เพียงหางตาชำเลืองหันมามองสหายนักรบชุดทำลายเครื่องบินเห็นเดินเทิงเทิงท่าทางไม่รู้ร้อนรู้หนาวค่อยๆบรรจงสาวสายไฟกลับคืนเพื่อเก็บไว้ใช้งานงวดหน้าใหม่ไม่ใส่ใจแม้สรรพสำเนียงอเมริกันลาวมงจากอาคารที่พักที่กำลังแหกปากส่งเสียงลงเลงเรียกขานกันทั่วไปหมดโดยระยะห่างร่วมห้าร้อยเมตรกับความมืดในสายฝนป่านนี้คงใช้เวลาอีกนานกว่าจะมาถึงจุดเกิดเหตุหรือแม้แต่การยิงตอบโต้ด้วยอาวุธปืนเล็กอย่าง เอ็ม สิบหก ก็ไม่มีความหมายเพราะระยะและความมืดเป็นอุปสรรคนี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เวียดกงใจเย็นนัก ไปไปได้แล้วสหายทุกอย่างเรียบร้อยสมเจตนารมณ์ทุกประการ หัวหน้าชุดออกคำสั่งด้วยลีลาของความพึงพอใจอย่างยิ่งเวียดกงลูกน้องหัวเราะเบาๆในลำคอเห็นด้วยบางคนนับผลงานของตนต่อภารกิจประเภทเดียวกันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ด้วยความหวังว่าคงจะได้รับคำชมจากเบื้องบนบางคนแอบภาคภูมิใจเงียบๆเมื่อสามารถดำรงภารกิจตามอุดมการณ์แห่งท่านโฮจิมินห์จนลุล่วงเราพากันเดินสู่ช่องลวดหนามที่ตรัสเตรียมไว้ก่อนปล่อยความวุ่นวายสับสนให้ตกแก่เหล่าศัตรูยังไม่อาทรก้าวขายามย่างไปนั้นไม่เร่งร้อนหรือกระวีกระวาดแม้แต่น้อย ภารกิจตามรับมอบจากเบื้องบนของวินาศกรเวียดกงชุดนี้ยังไม่จบคำสั่งซึ่งรับมาด้วยวาจาสั่งการครั้งเดียวครบทุกเป้าหมายไม่มีการสั่งย้ำเพิ่มเติมทางวิทยุหรือการสื่อสารอื่นๆต่อหน่วยในพื้นที่อีกนั้นทำให้ระบบการรั่วไหลของข่าวสารไม่มีฝ่ายศัตรูไม่มีทางล่วงรู้เลยว่าเวียดกงจะเข้าปฏิบัติการอะไรที่ไหนเมื่อไหร่หรืออย่างไรผิดกับของฝ่ายอเมริกันหรือประเทศสารคันบางประเทศที่มักจะออกคำสั่งทั้งเป็นลายลักษณ์อักษรมีการเซ็นชื่อรับทราบคำสั่งและสั่งการด้วยวาจาตั้งแต่ยังอยู่ณที่ตั้งปกติจนถึงในสนามปฏิบัติไปแล้วส่วนหนึ่งยังต้องสั่งการตามย้ำอีกด้วยวาจาไม่ได้ก็ต้องทางวิทยุดูสับสนวุ่นวายไปหมดเหมือนคนสั่งมีเจตนาประกาศว่าตนมีส่วนร่วมในภารกิจด้วยแม้ไม่ได้ออกไปทำด้วยมือเช่นผู้ปฏิบัติก็ตามแบบนี้เขาเรียกว่าคนแย่งกันรักประเทศชาติ ภายในห้องยุทธการบก.กองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาประจำประเทศลาวพันเอกนอร์แมนเสนาธิการใหญ่ต้องถูกปลุกขึ้นมากลางดึกเมื่อมีรายงานสถานการณ์ปะทะหนัก ข่าวชิ้นแรกบนกระดาษข่าวที่เจ้าหน้าที่นำเสนอนั้นเสนาธิการใหญ่ถึงกับต้องผงะ เวียดกงสามร้อยคนเข้าโจมตีฐานทหารลาวของนายพลกองแล เวียดกงเปิดฉากการยิงด้วยปลสสี่กระบอกจากสันเนินด้านหลังค่าย การติดต่อสื่อสารขาดหายยังหาสาเหตุไม่ได้ หัวล้านเหน่งแดงก่ำท่ามกลางแสงไฟนีออนเหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นเต็มใบหน้าทั้งๆที่ air condition เย็นฉ่ำเผลอไผลกำมือขยำกระดาษเขียนข่าวใบนั้นจนเป็นก้อนสายตาเพ่งจ้องมองแผนที่ริมผนังเขม็ง Colonel ครับลาวฐานนี้ถูกลอยแพแล้วนะครับ พันตรีโรเจอร์นายทหารยุทธการกองกำลังเอ่ยปากขึ้นน้ำเสียงแววตาส่ออาการห่วงใยยังเห็นได้ชัดในขณะที่พันตรีคอรินผู้ช่วยนายทหารยุทธการร้อยเอกเนลสันนายทหารการข่าวตั้งมีอาการเดียวกัน เสนาธิการใหญ่กองกำลังได้ยินชัดเจนแต่ไม่เหลือบสายตามามองเพราะสมองกำลังใช้ความคิดอย่างหนักสักครู่จึงยกไอคอมวิทยุมือถือประจำตัวขึ้นมาเปลี่ยนความถี่จาก band A สำหรับติดต่อภายในบก.กองกำลังไปยังตำแหน่ง band D สำหรับติดต่อหน่วยภายนอกแล้วเรียก กาแล็กซี่จากซันไลท์เปลี่ยน กาแล็กซี่คือบก.ควบคุมพื้นที่ทุ่งไหหินซึ่งมีกำลังรบทั้งอเมริกันลาวม้งและไทยเป็นกำลังรบหลักประกอบกำลังด้วยหน่วยบินสนับสนุนปืนใหญ่ทหารราบและรถถัง เรียกครั้งเดียวมีเสียงตอบกลับมาแสดงถึงความพร้อมปฏิบัติของฝ่ายสื่อสาร จากกาแล็กซี่ส่งข่าวได้เปลี่ยนโอเคกาแล็กซี่คุณ relay ความถี่ของผมไปชาลีบราโวแล้วให้เขาเรียกมาหาผมด่วนด้วยกาแล็กซี่ทราบ